โอ้ยโอกิ้งแล้วอ่ะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
อุ้ย
โดนสอง ไอ้เหี้ยมันโดนประกันว่ะ
ล็อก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  ไปสิงโตคำราม
เอาอีกตัวไปสิ
ตันไวโอเลตตันไวโอเลต
เอาอีกตัวไปส
นี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าหมดแล้ว
ิ เอาอีกตัวไปสิ เอาหอกไปแดกสิ
อะไร
ล็อก มันติทันอีก
ไอ้เหี้ย
ไป ไปช่วยกระต่ายหน่อยกระต่ายเจ็บ ป่ามันจบล่างนะครับ โอ้ย
เอาเอาไวโอฟิกนู่น
ฟิกฟิกฟิกอย่างนี้ก็เอาดิเออ
<laughs> ไอ้ฟิกโลกไอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บมากป่ามันเจ็บมากเพื่อนป่ามันแบบจะตายแต่ป่ามันมี ulti แล้วป่ามันก็มี mage อยู่ในนั้น
เมดมันเมดมันสองเอง
เออมันก็ฆ่าได้แล้วเนี่ย
ตัวอยู่ไกลตัว ตัวอยู่ไกลแต่ส่งหอก
เฮ้ย
ลาดไอ้เหี้ย
ป่าป่ามันเจ็บแบบจะตายอ่ะเพื่อน
เอาไอ้กูก็กูก็ เอาเอาถ้ากูก็กลัวกูตายเหมือนกันน่ะกูก็ป้องกันตัวเออได้เข้าหลัง
<laughs>
หลังอยู่เนี่ย
กูก็ไม่รัด
ไปดิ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 
เอาเหรอ
มาดิมาดิมาดิเข้าดิ
ชิบหายตายหมด
หายอ่ะ
โอ้โหย
เอ้ยข้างหลังจะจะตายแล้ว เออไม่มีอันติแล้วสักตัว
ไปไปไป
<laughs> ตายสี่ไอ้เหี้ย
กระต่ายน้อยเร็ว
เอ้ยกูมีกูกูมีล็อกกูมีล็อกหนึ่งกูมีล็อก จุ่มจุ่ม
เอาดิ
หนึ่งหนึ่งกูล็อกแล้วตีเลย
ตีอยู่
โอ้โห เฮ้ย
มึงก็
ได้แล้วนะได้แล้วนะ
นี่สิงโตคำราม
กูยังไม่มีอันตินะมึง
มันคือปัญหาของใคร ปัญหาของกูเนี่ยแหละ
เออขอโทษ
ปัญหาของกูเนี่ยแหละ มันน่าจะเล่นล่างนะเพื่อน
ใช่ใช่
แล้วนึงขอเลยก่อน
เฮ้ยมันตีมันตี dark เพื่อนมันตี dark มันตี dark กูมีล็อกกูมีล็อกพร้อมป่ะพร้อมป่ะ
เอาเอาเอา
พร้อมพร้อม
มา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 
ไม่ทัน กูจะโดนล็อกด้วยเนี่ยเข้าไปเนี่ย
โดนคัดโดนคัด
เฮ้ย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 
โดนคัด
ว้ายจะตาย
โดนล็อกอะ
เอ้าล็อกกลับดิ
ถึงแน่
เออ
จะให้กูทำไงอ่ะเพื่อนอะจะให้กูทำไงกูสู้อยู่นี่
ชิดมา
กูตามไม่ได้
โอ้วิ่ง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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อีกสามตัวที่เลือดหน้าเอาใช่ไหม
เอาดิมันเลือดหน้าเอาก็เอาดิไปไป
นี่ไงเต็มหน้าเลยน่ะ
เอาไปนี่หอกหนึ่ง
เต็มหน้าเลยนะเฮียมันอติไปแล้วทาชิอะ
เออโดนใครบ้างอะหอกอะ
โอ้โหเฮีย
เออกูกลับแล้ว
โหเลือดแค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเข้าแล้วเพื่อนกูเข้าแล้ว
บูลลี่กูจัดเลยนะพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์
กูกลับแล้วกูกลับแล้ว
กูว่ากลับแล้วไม่เอาแล้ว
แล้วทิ้งป้อมแล้ว
แตกนะเว้ย
สี่นาทีครึ่งอะ
แตกแตกมันมีนี่ด้วยมันมีน่ะไข่กบน่ะเห็นปะ
เอาข้างล่างกูโดดหน่อย
โดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลย
ล็อกแล้วล็อกแล้วฮิว
อืม
เคลียร์กลางหน่อยอาร์ต
อะไรนะ
กลางเคลียร์กลาง
โอเค
แตก
เอาเรื่อง
ไปอีก
คุณกักวิชาเหรอคุณอะ
นะ เออกักวิชาเพราะว่าผมเก่งจัดไงใครเอาสูตรผมไปเล่นก็คือแบบชนะ ผมมีนะครับผมมีล็อกนะครับ
มันก็มีล็อก
ว้าว
โอ้ยโอกิ้งแล้วอะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
อุ้ย
โดนสอง ไอ้เหี้ยมันโดนประกันว่ะ
ล็อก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  ไปสิงโตคำราม
เอาอีกตัวไปสิ
ตันไวโอเลตตันไวโอเลต
เอาอีกตัวไปส
นี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าหมดแล้ว
ิ เอาอีกตัวไปสิ เอาหอกไปแดกสิ
อะไร
แล้วป้อมก็ตีกูไปสิ มาเอามาคือไหม
เพื่อน ได้ไปไป โอ้โห carry กูเอาแต่คน
จอร์จเอาแทงให้
สรุปตัวไหนมึงเอาตัวไหนกันแน่เนี่ย
แต่มังกรมึงไอ้เหี้ย
ฮะ
นี่ไง
มึงพูดมังกรเนี่ยฮะ
นี่ไง ตีอยู่มันคืออะไร
นี่มันคือ Dark Slayer
มันคือปลาไหลเหี้ย
เออนั่นแหละ
มันคือปลาไหลเหี้ย
กูแล้วกูอยู่ตรงทางแยกพอดีไง
ตีเอียน
ไม่รู้ กูไม่รู้จะไปไหนเลย <laughs> มี ultimate นะครับเราสามารถที่จะฆ่า The Flash ได้นะครับ นะครับนะครับ The Flash กลับครับ The Flash ulti ครับ อ้าวได้ตัวนี้เฉยครับ
ตามอยู่ครับตามอยู่ครับ
อืม เงี้ยว <laughs> โดนมังกรสะบัด
แล้วก็ตีมังกรต่อเลยครับ
ตีดิ
ติดติดเคิร์ดนะครับ
<laughs>
มีคนอยู่กลางอะครับ
รับทราบครับ
ก็ฆ่าเลยครับ
เราได้กลางนะครับ
สิบห้า
ผมตีปลาไหลมาครับ
สิบห้าวิมีอันตินะครับ
ขวาสองตัวเพื่อน
รับทราบครับ ผมปาไอ้นี่ไปแล้วนะครับ ผมปาสิงโตแล้วครับ
มังกรคำราม
เอ้ยอะไรกันเนี่ย นายเข้ามาอย่างนี้ได้ไง
เอาเอาอันตีสิครับเอาอันตีสิครับ
ใจเย็นดิครับใจเย็นดิครับป้อมตีครับ เด็กไม่เข้าป้อมครับ
เอาโดนหืบโดนหอก ไอ้เหี้ยนี่ก็โง่ปลาไหลกูนี่
ก็มันตีขนาดนั้นนะเพื่อน กูรอเนี่ย
ผม อันติลั่นนะครับ
ตีอยู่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 
ไม่ ไปแล้ว
มึงโดนล็อกมึงแตกเลยนะครับตรงนั้นนะครับ
เฮ้ยผมออกได้ นี่ไงผมออกได้
ออกมาหาอะไร
จับหมดแล้วจับหมดแล้ว
ล็อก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 
ออกมาหาอะไร
ไวโอจะเอากู
สัตว์
อ๋อเหี้ยใครมาจากไหน มารับมารับรับ ครับครับ
ทำเวฟดีกว่า
นี่นะครับพอ
อะไรรอดิ
พอเราได้อันนี้แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยบนบน
ให้เราซื้อเป็น Mail of Pain นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจอ Violet นะครับ Violet มันส่วนใหญ่จริงเป็นช็อตนะครับ เมดมันไม่ได้ไปนะครับผมตัดเมดมาอยู่ครับ
เจ็บอยู่อะ ข้างบนเจ็บสามตัว
เหรอครับ ไอ้โตโร่มึงขยันเข้ามารับจังอะ โอ้โห มานี่มามานี่มามานี่มามึงมานี่มา มึงมานี่มา มานี่มา กูเป็นอมตะแล้วเพื่อน
เกอาโกอีโซมันซีเด เอาไปหอกหาไปรวย เฮ้ยใครโดน
ไวโอเลต เงา มีคนโดนตันมีคนโดนตัน
รอบนี้แหละโดนไปหนึ่งที
เอา dark ดีกว่าเสียเวลาเล่นกับมันวะ
ได้เด็กกูโซนอยู่เนี่ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีนะ โดนล็อกนี่แตกเลยนะ mage นะ เฮ้ยรอรอรอได้ป้ารอได้ป้าเดี๋ยว mage มันมา
รออยู่รออยู่
เอาดิ ล็อกเป็นคนเดียวเหรอล็อกเป็นคนเดียวเหรอ
สิบสี่นาทีเพื่อน
แต่คลิปกลางนะ
ต่อเฉยๆนะ ต่อเฉยๆนะ ต่อตรงไหนก็แตกได้นะ
กูไล่ mage อยู่กูไล่ mage อยู่ mage ล็อกแล้ว
นี่
mage ล็อกแล้ว mage ล็อกฟิก mage ล็อกฟิก
มันฟิกมันฟิกไปด้วย
โอเคถอยถอยก่อนถอยก่อนเพราะว่ากูจะตายขอได้ไหมครับขอได้ไหมครับ
อ้าวไอ้เหี้ย ทำไมสุดท้าย
หาย
มันอยู่สามมันอยู่สาม
โอเคมันไม่น่าจะลงมาทัน ระวังโดน dark ยกอย่างเดียว
รอทาทีติ
โอเค
สนิทดีๆ ได้ปะใครได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กลางกลางจะแตก
กูมีอันเตียสิบสองวิ
กูกำลังปรับ
ทันหรือเปล่า
โดนตัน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 
ทางไป
ล็อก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  อันติทันอีก
เอ้ยเหี้ย ใครอยู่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 
กูยืนอยู่อะ
เมื่อกี้ใครเอาไปไม่รู้
บูยังไม่เกิดบูยังไม่เกิด
มา กูมีของขลังแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวกู
ก่อนจะไปตีดาร์กมีคนเอาไปครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรมึง
กูล็อกได้กูล็อกได้
นั่นน่ะตีดีตีดีตีดี ออกมาก่อนได้ปะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจังหวะมันมันจังหวะมัน
นี่ไงไอ้สัส
โอเค
ได้แล้วจังหวะมันแบบต้องเอาแล้ว
เอากูเข้าอะไรยังไม่เอาบูละกูไม่เอาบูละ
เออมันต้องเอา
ขึ้นกว่าเลยเพื่อน มันขึ้นกว่าละ
เฮ้ยมีคนโดนหอกมีคนโดนหอก
ทาชีโดน
ฟิกว่าเวลฟิกเวลฟิกเวลฟิก
สิบวิสิบวิสิบวิเมียนตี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  วันเอ้าป้อมตีกูอีก
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
แป๊บนึงกูโดนป้อมตี ล้างให้
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
เอาดิไอ้เหี้ยนี่ รู้ไหมว่ากูใครอยู่นะ
ตีป้อมอยู่
ใครอยู่นะรู้ปะเนี่ย ดูจากสตรีมปะเนี่ย ใครโดนหอกกูวะ ตีป้อมแล้วไม่สน
เวลตาย